สวัสดีค่ะบัสรามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะลูกค้าจะเน้นเป็นงาน big size หรือว่าจะเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ รถ ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัตรราคา
ค่ะ
ห้าพัน บาทนะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋ายี่สิบห้า บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เน้นเป็นงานตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ค่ะ
big ค่ะ big size กันเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เช้านี้ค่ะลูกค้าจ๋าเราขอเน้นคนขายตัวใหญ่ๆ เน้นไซส์ใหญ่ๆนะลูกค้าจ๋าราคาถือว่าประหยัดอีกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ขาเอาไปเลยเชิ้ตผู้ชายไซส์ใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าอีกรอบนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการที่สองของวันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเชิ้ตผู้ชาย เน้นไซส์ใหญ่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ผู้ชายไซส์อบอุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นตัวนี้ได้ ไซส์เรียกได้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ L ขึ้นไปค่ะ ลูกค้าจ๋า เอ็กซ์ แอล ค่ะ สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋าเป็นเชิ้ตแขนสั้นแขนยาว แล้วก็คละลายมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะผู้ชายหุ่นหมีนั่นเองนะลูกค้าจะอวบๆเนาะ
ค่ะ อวบ
อวบๆอุ้ยช่วงนี้แบบว่าหน้าหนาวแล้วนะ
ๆยังไงคะ
หน้าหนาวแล้วนะคุณพี่จ๋าผู้ชายหุ่นอวบๆต้องมาแล้วนะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบราคา
ค่ะ
ห้าพัน บาทค่ะคุณพี่จ๋าได้ทั้งแขนสั้นและแขนยาว
ค่ะ ค่ะ
ได้เป็นทั้งก๊อตไม่ก๊อตได้ทั้งสีพื้นได้ทั้งฮาวายค่ะคุณพี่ขาคะมาติดมาหมดเลยเน้นเป็นเชิ้ตค่ะคุณพี่ขาเน้นเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นเชิ้ตล้วนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋าใครที่ตามหางานเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะ แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลย ลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าเสื้อเชิ้ตผู้ชายไซส์ใหญ่หรือไซส์อวบนั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ ราคา ห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะ ลูกค้า ห้าพัน สุดคุ้มนะ ลูกค้าจ๋าได้ไปเลยน้ำหนัก สี่สิบห้า โลนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ให้ทันค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
ซี เอฟให้ด่วนให้ทันให้เร็วให้ไวกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าแจ้งเรื่องวันหยุดปีใหม่นี้นึงค่ะคุณพี่คะช่วงนี้นะคะลูกค้าจ๋าตู้เราลงอีกแล้วประมาณต้นเดือนเนาะ
จ้ะ ใช่แล้ว
ช่วงนี้ลูกค้าจ๋ายังพอมีเวลานะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สะดวกนะลูกค้าจ๋าสามารถเข้ามารับของไปซักรีดรอนะลูกค้าจ๋าเตรียมความพร้อมเริ่มจะขายปีใหม่กันแล้วหรือว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือจะเป็นสมุทรสาครหนาวเลยเด้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ หนาวแล
หนาวแล้วนะต่างจังหวัดก็เริ่มจะบรรยากาศดีๆเย็นๆแล้วนะลมแรงเย็นๆแล้วนะลูกค้าจ๋าช่วงนี้กันหนาวบางรายการเรายังพอมีนะลูกค้าจ๋าเป็นไหมพรมเด็กเป็นเสื้ออะไรนะคะโปรโมชั่นของเราบางรายการยังพอมีแต่ตอนนี้ค่ะคุณพี่ขาเชิ้ตตัวนี้ก็ถือว่าเอาไปใส่ด้านในก็ได้
้ว ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าหรือจะใส่เป็นบุบนวมเป็นมีฮูดด้านนอกก็ได้นะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเสื้อผู้ชาย
ค่ะ
เน้นเป็นงานไซส์ใหญ่เน้นเป็นเชิ้ตผู้ชายตัวใหญ่ๆนะคะลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาทนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋ายี่สิบห้า บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป้าบลูกค้า ห้าพัน บาทว่าคุ้มแล้ว ต้นทุนต่อชิ้น ยี่สิบห้า บาท ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตผู้ชายไซส์อวบค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะพ่อค้าแม่ค้าต้องมีนะคะสำหรับเสื้อเชิ้ตชาย มีไซส์ปกติแล้วต้องมีไซส์ใหญ่ เพราะว่าเผื่อแบบว่าลูกค้าบางท่านไซส์อวบนะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์อบอุ่นนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ L ขึ้นไปเลย ลูกค้าจ๋า L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ แขนสั้นคละแขนยาวค่ะ โทนสีมีคละมาค่ะ ลูกค้าจ๋าสีพื้นมีมาลายสก๊อตมีมาลายจุดลายฮาวายนะคะ เรียกได้ว่าหลากหลายลายนะคะ ลูกค้าจ๋าคละอยู่ในนี้เลยนะคะ
จ้าแต่ว่าแนะนำให้เอาไปซักนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปซักนะคะเอาไปซักเอาไปรีดนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะเอาไปซักรีดใส่หุ่นใส่ไม้แขวนดีๆค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบห้า บาทโดยประมาณการลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลย อาจจะขายตัวละร้อยก็ได้ ร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแขนสั้นเป็นสกอตแบบนี้แต่ถ้ารีดขึ้นมานะลูกค้าจ๋าผ้าจะเรียบนะคะจะดูความสวยงามหรือเอาไปขายก็ได้แบบว่าเพิ่มมูลค่าด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าก๊อตอีกหนึ่งตัวแขนสั้นมีแขนยาวมาค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นลายเรียบๆนะคะมีมาหมดเลยค่ะคุณพี่ค่ะเพราะกระสอบนี้ของเขาเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชายค่าลายค่าแบบนะคะเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่ผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้จ่ายยอด
ค่ะ
ห้าพัน บาทพอค่ะคุณพี่ขาค่าขนส่งสามารถจ่ายปลายทางได้ค่าขนส่งจะอยู่ในประมาณการ
ค่ะ
แปดสิบถึงสามร้อย บาทขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับบางตำบลขึ้นอยู่กับบางจังหวัดนะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราขออนุญาตประมาณการ แปดสิบถึงสามร้อย บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้วนะลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่วันสิ้นเดือนค่ะ ลูกค้าจ๋าอีกไม่กี่เดือนสิ้นปีนะคะ ลูกค้าจ๋าอีกแค่เดือนเดียวเองนะ
เดือนเดียวเท่านั้น
ลูกค้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดนะคะ ต้องการสินค้าไปขายช่วงเทศกาลหยุดยาวนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นเทศกาลลอยกระทงใกล้จะถึงนี้
ค่ะ
เทศกาลคริสต์มาสค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เทศกาลปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าจ๋าสามารถแบบว่าสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าอะไรลูกค้าเพราะว่าเดือนหน้าเดือนธันวาแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแจ้งเรื่องขนส่งไว้เลย ลูกค้าแจ้งแต่เนิ่นๆให้ลูกค้าเตรียมความพร้อมนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าไปสะบัดต่อใช่ไหมคะนางค่ะก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์
ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าช่วงใกล้ปีใหม่
จ้ะ
บางท่านอาจจะอยากผลัดเปลี่ยนอาชีพหรืออยากหาอาชีพเสริมนะลูกค้าจ๋าฝากด้วยค่ะคุณพี่ขาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานให้ญาติให้เพื่อนคนที่เรารักนะคุณพี่จ๋าบริเข้ามาบริษัทบัคของเรากดไลค์กดแชร์นะลูกค้าจ๋าเพื่อให้เพื่อนรู้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าผ้ามือสองของบริษัทบัคของเราค่ะลูกค้าจ๋าสามารถหาอาชีพเสริมได้
ได้ค่ะ
เพราะว่าช่องทางทุกวันนี้เยอะมากนะคุณพี่จ๋าแชร์เอาบุญนะลูกค้าจ๋าแชร์เอาบุญได้นะเผื่อมีบางท่านอยากมีไอเดียอยากขายมือสองนะคะลูกค้าจ๋ากับบริษัทบัคของเรานะลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือเข้าจะเข้ามาดูก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเราหลากหลายรายการค่ะลูกค้าจ๋าไม่ใช่มีแค่เสื้อเชิ้ตผู้ชายลูกค้าจ๋ามีทั้งเสื้อผู้หญิงเสื้อผ้าเด็กนะคะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่ามีหลากหลายรายการเลยนะคะสนใจเป็นหมวดไหนสามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวนี้หมวดนี้ค่ะสี่สิบห้าโลราคา ห้าพัน บาทสุดคุ้มนะคะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ กันได้เลยนะคะ
ได้ ค่ะด่วนๆเลยใช่ไหมคะนางค่ะตากล้องค่ะซูมมาที่กระสอบให้นิดหนึ่งค่ะตากล้องจ๋านางค่ะดูค่ะก๊อตไม่ก๊อตคะมาหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอยู่ในนี้นะลูกค้าจ๋ามีทุกอย่างอยู่ในนี้
ใช่แล
นะคะลูกค้าจ๋าสกอตบ้างไม่ก๊อตบ้างเรียบเรียบบ้างนะคะลูกค้าจ๋ามีค้ามามีติดมาแบรนด์อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างอันนี้แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะคะคุณพี่ขาอาจจะเป็นบางลูกเจอเยอะเจอน้อยยังไงอันนี้เราไม่ได้เน้นเรื่องแบรนด์นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าแบรนด์บางตัวสามารถแบบว่าแบรนด์ดีแบรนด์ดังเลยนะคะเอาไปแบบว่าเอาไปขายแพงๆได้เลย
้ว ค่ะ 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 ได้ค่ะ
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ได้เน้นที่แบรนด์ลูกค้าบางท่านจะเน้นที่คุณภาพเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดบริษัทบัคของเราอาจเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าจากตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะอาจมีเจอนะคะขาดเปื้อนดำกระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการนะสำหรับหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะลูกค้าจ๋าค่าลายค่าแบบนะคะลูกค้าจ๋าเป็นอันเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะคะ ยู เอส เอ Lot ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า สองร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้นะคะช่องทางในการติดต่อนะคะมี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ